สวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียน การสร้างสวนทุเรียนประมาณ37ไร่นะโดย ใช้ระบบโซลาร์เซลล์โดยทีมงานช่างโดดนี่ฮะได้ติดตั้งก็เดี๋ยวมาให้ความรู้เพื่อนๆหน่อยว่าสวนแบบเนี้ยถ้าสนใจอยากจะสร้างเนี่ย เราจะคำนวณยังไงคือใช้ปั๊ม แบบไหนแล้วก็ใช้ ท่อประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่าครับ
มาดูอันนี้บ่อกันบ่อน้ำของเขาเนี่ยประมาณ5ไร่ใช่ไหม
5 ไร่
5ไร่แล้วก็
อันนี้ขุดลึก20 เมตร
เนี่ย20 เมตรประมาณนั้นเนาะแล้ว
ขุดลึก20 เมตรแต่ว่าน้ำเนี่ยน้ำน่าจะเหลือประมาณ7 เมตร
น้ำ7 เมตร
น้ำเหลือประมาณ7 เมตรแต่ว่าจากระดับน้ำขึ้นไปขอบเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ13 เมตร
อันนี้มันทั้งหมดเนี่ยมันได้ประมาณกี่ต้นเนี่ย
ครับผม ทั้งหมดนี่37 ไร่ใช่ไหมขุดไป5 ไร่เหลือประมาณ 32ตอนนี้ปลูกมา700หน่อย
32 700หน่อยๆก็ใช้2หัวนะตอนนี้ใช้ 2 หัว
ๆใช่ 2 หัวหัว300 2 หัว
หัว300 2หัว
ใช่
แล้วก็ปั๊มของเรานี่ใช้ตัว10แรง
10 แรงของมิตซู
10แรงของมิซู super pump
เป็นปั๊มแรงดันครับเป็นปั๊มแรงดันปานกลางไม่ใช่แรงดันสูง
ตรงนี้ อ๋อก็คือที่ราบสำหรับที่ราบใช้ประมาณนี้ได้
อ่า ไม่ใช่ที่ราบอันนี้คือที่ชันปานกลาง
ที่ชันปานกลางเราก็เลือกปั๊มแบบนี้
ใช่ ใช่เลือกปั๊มแบบนี้
อ๋อแต่ถ้าเป็นที่ราบก็เป็น
เป็น คือก็ดูดส่งใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อมันก็จะได้น้ำเยอะขึ้นใช่ไหม
ได้น้ำเยอะแต่ว่า pressure ในการส่งอะไรเงี้ยมันส่งที่สูงเกินนี้ไม่ได้
มันก็จะได้ อ๋อ
เออเวลาเราจะคำนวณปั๊มเราต้องเช็คระยะความสูงก่อน
ทีละความสูงอย่างเดียวตรงนั้นว่าจะใช้ปั๊ม
ใช่ครับเช็ค head ก่อน
คือ10แรงจริงแต่ว่ามันมีแบบ head ของมันเนาะว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความสูงของเรา
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้มันเปิด1โซนกี่โซนนะที่เราทำไว้เนี่ยเปิดประมาณกี่โซน
อ่า อันนี้ทำไว้7 ประตูแต่เปิด3 ที
เปิด3ที
เปิด3 ที30 กว่าไร่เนี่ย
มันก็ประมาณโซนล็อกหนึ่งประมาณ 2
ประมาณ10 ไร่ทีประมาณ10 ไร่
ประมาณ10ไร่ล็อกก็ 10ไร่ประมาณนั้น10ไร่ก็200ต้นที่เราเปิดได้นะต่อล็อกตรงนี้ฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่เราทำนี่ฮะก็คือแผงตรงนี้ใช้กี่แผง
อันนี้
ทั้งหมด
ใช้34 แผง
34แผงเป็น
ใช่ครับแผง400 465
แผง465
ใช่
นี่ฮะ
465ใช้34 แผง
นี่ตอนนี้เราเปิดอยู่ก็ แนะนำทำปั๊มอย่างเงี้ยคือถ้ามันสูงเงี้ยน้ำมันจะกันย้อนกันอะไรเงี้ยเรามีเทคนิคไง
ก็เราก็มี check valve ไว้กับตัวปั๊มครับแล้วก็มี sub
เช็ควาล์วตัวปั๊ม
มี เหมือนไอ้ตัว แอร์แวร์ แอร์แวร์เวลาปิดเปิดเครื่องอะไรเงี้ยมันเป็น sub tank มาในตัว
อ๋อ
นั่นแหละครับเป็น sub tank มาในตัวเพิ่ม pressure ในแล้วก็ลด pressure เวลาปิดปั๊มอะไรเงี้ยครับลดการ
อ๋อ ตรงนี้
ใช่
มันก็ทำให้เราเหมือนกับว่า support เรื่องปั๊มมันไม่ค่อยมีปัญหานะตรงนี้
ใช่ใช่ถ้ามันจะทำให้ปั๊มไม่มีปัญหาแล้วก็ทางดูดเหมือนหัวดูดเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเวลามันกระแทกกลับเนี่ยลูกยางหัวดูดก็ปิ้นก็มีอะไรเงี้ยครับ หัวดูดระเบิดก็มีอะไรเงี้ยครับมี
อ๋อ
มันมีหลายเคส
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่เราเจอนะประมาณเนี่ยเราแนะนำปั๊มคือจบไม่มีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปั๊มของมิตซูหรือว่า
ผมใช้แต่มิซูอย่างเดียวครับ
มิตซูอย่างเดียวเลย
จบเลยใช้มิซูแล้วมันจบไงไม่ต้องไปแบบ
อ๋อ
จุกจิก
อ๋อไม่ค่อย
ซ่อมก็ซ่อมถูกใช่ไหม
อ๋อ แล้วมันเป็นแบบตลาดเนาะเขาทำมานานแล้วมันการันตี
ใช่หาซื้อง่าย หาซื้อง่าย
ใช่ใช่ก็เลย
ราคาไม่แพง
ส่วนใหญ่ที่เราติดมาเนี่ยเราทำมากี่ปีแล้วนะก็หลายปีเนาะก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
โอ้ทำมา 3-4 ปีแล้วติดมาเนี่ยจะ100
อืม
ตัวแล้วนะ
เออ
ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วมาถึงเดือนนี้ติดไป8 ตัวแล้วอ่ะ
ส่วนใหญ่ไปทางนู้นนะ
ประมาณเดือนกว่าเดือนครึ่งเนี่ยติดไป8 ตัวแล้ว8 ตัว9 ตัว
ลูกค้านี่คือไม่ค่อยมี feedback กลับมาเลยเรื่องปั๊มตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะที่เราเลือกมา
ใช่ ใช่ ไม่มีแล้วก็พวกระบบโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า
อืม นี่ฮะ
ถ้าเราจะสอนวิธีเขาบอกวิธีเขาจะใช้แบบไหนให้มันทน
อ่า อ่า
ให้มันทนแล้วก็ดูแลเอาใจใส่มันนิดนึงแล้วมันจะอยู่กับเรานานแต่ถ้าเรา
อืม อืม อืม
ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างใช้แบบไม่ดูแลมันก็อยู่กับเราไม่นานอันนี้รับประกัน2
อืม
ปีนะ
ใช่2 ปีใช่ไหมตรงนี้ตัวปั๊มบริษัทรับประกันเท่าไหร่นะ
ใช่ 2 ปีเหมือนกัน
2 ปีเหมือนกัน
ใช่
จริงๆเราใช้ทั้งไฟได้แล้วก็โซลาร์เซลล์ได้นะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าใช้ไฟใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่ที่เราติดตั้งแล้วมันไม่มีปัญหาเราก็เลยเลือกแบบนี้
ใช่ใช่
ถือว่าโอเคเลยตรงนี้ฮะก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ว่านี่ฮะ30 ไร่แต่ก็เลือกในระบบของเราคือ
ใช่เปิด3 ทีพอสบาย
นี่ เปิด3 ทีพอนี่ฮะ
คือลดเวลาการทำงานลดเวลาการลดน้ำไงเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
อ่า ใช่
ใช่
ตอนแรกลูกค้าบอกไงไม่มั่นใจ
โอ้ยตอนทำอ่ะนะอยู่นี่ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
<laughs>
ถามว่ามันจะใช้ได้เหรอมันจะใช้ได้เหรอใช้ได้จริงไหมช่าง
อ๋อ เออ
รอก่อนครับรอดูเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างเงี้ย
นี่ฮะ นี่แล้วเดี๋ยวมาดูนี่ฮะมันแตกยอดแล้วนะนี่ปลูกไว้3 เดือนแล้วเนาะ
ไม่ถึง 2เดือนเอง
ไม่ถึงใช่ไหม 2 เดือนนี่ฮะ ก็แนวทางการปลูกที่ทำโคกแบบนี้คือมันจะช่วยเรื่องการ เสด็จน้ำช่วงทุเรียนโตนะมันจะทำให้การมีลูกง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องป่วยเรื่องอะไรเพราะว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยโคกพวกนี้มันจะทำให้สะเด็ดน้ำได้ดีนี่ฮะอันนี้ท่อเมนระวังเท่าไหร่นะ
ท่อเมน6
ท่อเมน6 นิ้ว
ท่อเมน6แล้วก็ ออกวาล์ว 4เมนวาล์วออกมา4แล้วก็ซอย2
ออกวาล์ว4
นิ้ว2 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 นิ้วแล้วก็เข้าต้น
อ๋อเข้าต้นนี่ก็เป็น6 หุนเลย
6 หุนวิ่ง 6 หุนมาเลย
อ๋อ ถ้าจะเป็น4 หุนได้ไหมหรือว่าแล้วแต่
ได้ สี่หุนก็ได้
4 หุนก็ได้หุนก็ได้แล้วแต่ฮะแรงน้ำมันก็เหมือนเดิม
หมดได้หมด ใช่แรงดันเหมือนเดิมแต่ว่าเขาอยากให้มันโล่งๆเขาก็ใส่6 หุน
อ๋อ อ๋อคือมันไม่ได้มีอะไรตายตัวก็อยู่ที่เราปรับตามหน้างานเอาตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่นี่ก็ถือว่านู่นน้ำมันอยู่ไกลอยู่ฝอยนู่น <laughs>
ใช่น้ำอยู่ไกลนู้นอ่ะ
พี่เขาเปิดให้โหเป็นฝอยละอองเลย
ก็ลด1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงใช่ไหมต่อรอบตัวนะ
ต่อรอบ ใช่1 ชั่วโมงนี่ก็เปียก1
น้ำออกเป็นฝอยเลย
ชั่วโมงก็2 หัวก็600 ลิตรก็โอ้โหเหลือเฟือแล้ว
เนี่ย นี่ปลูกได้3 เดือนนะเริ่มรัดยอดแล้วนี่ฮะถือว่าโอเค 2 เดือนใช่ไหมเริ่มรัดแล้วนี่ฮะ
บอกไม่ถึง ใช่
ก็การันตีโดยทีมงานอันนี้งบประมาณก็ ประมาณ 2-3 แสนประมาณนั้นนะต้นๆนะ
ใช่คุยกันได้มีอะไรก็
คุยกันได้โทรมาคุยได้เพราะว่ามันแล้วแต่พื้นที่อันนี้ก็มาปรับกันตามพื้นที่ถ้าปั๊มมันเล็กหน่อยอย่างสัก5 แรงพื้นที่สวนสักประมาณ10 ไร่5 ไร่เนี่ยมันก็จะลดลงคอสลงมาหน่อยตรงนี้นะ
ใช่ ครับใช่ใช่
มันอยู่ที่ว่าพื้นที่ของเรา
มันอยู่ที่โจทย์ของลูกค้าบอกว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบไหนสมมุติว่าอยากได้เปิดให้มันน้อยที่สุดแล้วก็จะคำนวณเครื่องคำนวณปั๊มคำนวณท่อให้เขา
อ่า อ่า อ่า
ทำแบบไหนให้มันลดได้ไวสุดอะไรเงี้ย
หรือว่าคอร์สก็มีน้อยแต่อยากได้เปิดแบบ support หน่อยหลายๆที่หน่อยแต่ว่าคอร์สแค่นี้ก็ได้อันนี้อยู่ที่เราประยุกต์เอา
อ่าใช่อย่างพวกนี้ ใช่ถูกแล้ว
คือเราทำให้ได้คำนวณให้ได้ตรงนี้
เหมือน ใช่ เหมือนอย่างเพิ่งปิด job ไปที่ราชบุรีอะไรเงี้ย 200 ไร่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เปิด6 ทีเสร็จอะไรเงี้ยจบในวันเดียวเขาบอกว่าต้องการจบวันเดียวแล้วก็
อ๋อ เราก็ต้องขยับ
เราก็มาคำนวณ
คำนวณปั๊มให้มันแรงขึ้นตรงนั้น
อ่าใช่คำนวณให้เขาใช่
ตามงบของเขาว่าเขามีงบสูงเราก็คำนวณให้ได้ตรงนั้น
ใช่
ก็อยู่ที่หน้างานอยู่ที่เพื่อนสนใจ
อันนี้ อันนี้ ราชบุรีก็ใช้10 แรงสองตัวเหมือนกันนะมิซู
ขอราชบุรีสีแดงของตัวเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่สองตัวอัดก็ต้องเมนหกเหมือนกันก็คือ 2,400 โคกเนี่ย2,400โคกก็ลดประมาณ6
อ๋อ เหรอ
ครั้งจบ
6 ครั้งจบ
อ่าแล้วก็อยู่นี่ก็ลดก็3 ครั้งจบอะไรเงี้ย
อืม
ครับนั่นแหละ
ได้ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะฮะเดี๋ยวจะมีงานอีกหลายงานเดี๋ยวค่อยๆถ่ายลงมาให้เห็นเพราะว่าตอนนี้งานที่ตราดก็เริ่มมีมาเรื่อยๆเนาะ
มีเรื่อยๆตอนนี้ก็มี
นี่ฮะก็ยังไงก็ฝากอย่าลืมติดตามนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะลงให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ